ชานนท์ คนบ้าบอลสวัสดีครับวิเคราะห์บอลวันนี้ประจำวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้เป็นศึกในฟุตบอลยูโรนะครับรอบคัดเลือกก็วนกลับมาอีกเกมหนึ่งนะครับสำหรับในรอบนี้ ก็หยิบยกมาห้าตัวนะครับคู่ดังเหมือนเดิมเช่นเคยเลยนะครับฝรั่งเศสเจอกรีซนะครับสโลวีเนียเจอกับเดนมาร์กสวิตเซอร์แลนด์เจอโรมาเนียนะครับตุรกีเจอกับเวลส์แล้วก็อังกฤษเจอกับมาซิโดเนียนะครับห้าตัวชัวร์แน่เตะทั้งการเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีบอลดึกเลยนะครับวันนี้มีทั้งหมดสิบเอ็ดคู่นะถ้าผมจะไม่ผิดนะครับแต่หยิบยกกันมาห้าคู่หวังว่าจะถูกอกถูกใจทุกท่านนะครับก่อนอื่นใครที่ถูกใจฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับใครที่รู้สึกว่าใช่ฝากกดแชร์ไปยังเพื่อนๆให้มารับชมรับฟังเราจะไปด้วยกันไปได้ไกลอย่างแน่นอนนะครับก่อนอื่นสรุปผลบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาก็หน่อยก็ถือว่าเป็นที่น่าประทับใจเลยทีเดียวนะครับเนเธอร์แลนด์นะแพ้ให้กับอิตาลีสามประตูต่อสองเป็นไปตามคาดแล้วก็ออกไปที่สกอร์สูงซะด้วยนะครับสำหรับคู่นี้ส่วน นะครับสเปนกับโครเอเชียผมคิดว่าโครเอเชียยันอยู่ในเวลาแล้วก็จบไปที่ผลเสมอศูนย์ประตูต่อศูนย์ยิงโทษนะครับสเปนคว้าชัยไปเป็นแชมป์อีกนะฮะโครเอเชียนี่อกหักมาหลายรายการจริงๆนะครับ ส่วนคู่อื่นนะครับในรอบเช้านะเป็นทางด้านของคอนคาเคฟนะครับในนัดชิงแล้วก็นัดรองเหมือนกันนะครับหายไปไหนซะละนะอยู่สักน่าจะอยู่ลึกเลยทีเดียว นะครับเป็นทางด้านของเปรูนะครับแพ้ให้กับทางด้านของเม็กซิโกแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็สหรัฐกดไปสองนะครับปานามาเม็กซิโกนะครับกดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์แค่นั้นเองผมซัดสูงไปนะครับคู่นี้นะล้ำหน้าถึงทั้งสองครั้งอ่ะนะ ก็ผิดคาดเหมือนกันนะครับส่วนคู่ final นะครับสหรัฐตอนนี้เนี่ยยังเตะอยู่นะครับน่าจะจบไปแล้วนะครับน่าจะจบไปแล้วน่าจะจบอ๋อสองประตูต่อศูนย์นะครับตรงนี้นะยิงกันในครึ่งเวลาแรกก็ถือว่าผิดเข้าฝักเข้าฟอร์มเหมือนกันนะครับสำหรับสี่ตัวชัวร์แน่เมื่อวานนะครับผิดแค่เลือกทางด้านของเม็กซิโกแค่นั้นเองนะครับเลือกเลือกไปที่สกอร์สูงนะเลยผลงานที่ออกมาก็ต้องไปดูกันนะครับเนเธอร์แลนด์กับอิตาลีนะครับกดเต็งกันไปนะฮะก็ในช่วงกดบอลสดนะฮะก็กดสูงไปส่วนนะครับมีสเต็ปทางด้านของบอลญี่ปุ่นหัวเย็นนี่โดนในหนักเลยนะครับหกแสนกว่านะครับอีกหนึ่งเม็ดไม่ยอมยิงกันนะครับส่วนทางด้านของสเปนกับโครเอเชียนี่ครับกดโครเอเชียไปแล้วก็โดนสเต็ปไปอยู่หนึ่งตัวแค่นั้นเองนะครับแล้วก็มีบอลกระชับมิตรนะก็นะครับกดต่ำไปทางด้านของคู่สิงคโปร์กับโซโลมอนนะครับฟาดเรียบไปเหมือนกันนะครับสำหรับคู่นี้ก็ถือว่ายังคงทำเงินได้ดีนะครับสำหรับเมื่อวานดังนั้นทั้ง week week นี้ผมบวกอยู่ประมาณสี่ล้านกว่านะครับสีดำไม่เห็นกันมีอยู่แล้วนี่นะครับหวานเจี๊ยบระเบียบชอบนะหวังว่าทุกท่านทุกคนคงจะสีดำเหมือนผมบ้างนะนะครับไม่มีการตัดแต่งใดๆนะครับเป็นนี่นะครับ สัปดาห์ที่แล้วก็ยังคงบวกกันอยู่สัปดาห์นี้บวกเยอะหน่อยนะครับก็ถือว่ายังคงโชว์ผลงานได้ดีจริงๆเดี๋ยววันนี้ไปลุยกันต่อกับข้อมูลที่ผ่านมานะครับที่มีแล้ว นะว่าจะเลือกลงทุนในด้านไหนนะครับไปลุยกันเลยนะครับสำหรับคู่แรกครับฝรั่งเศสเจอกับกรีซนะครับฝรั่งเศสนัดที่แล้วเนี่ยไม่สามารถก้าวผ่านในเรื่องของราคามาได้นะครับส่วนกรีซก็ผลงานก็ใช้ได้ดีเลยทีเดียวนะครับแต่วันนี้เนี่ยเมื่อมาเยือนฝรั่งเศสต่อถึงลูกครึ่งควบสองนะครับค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยนะสูงต่ำเปิดที่สามลูกนะครับแล้วก็ทางด้านของราคาพูเนี่ยเป็นต่อเกือบสิบเท่าก็ถือว่าเยอะจริงๆนะครับส่วนราคาเสมอจ่าย ห้าจุดหก เนี่ยผมมองว่าบอลในคู่นี้เป็นบอลหน้าเดียวครับอยู่ที่ว่าทุกเกมนะครับอยู่ที่ว่าฝรั่งเศสจะทำผลงานได้เหนือราคาหรือไม่แค่นั้นเองนะครับในกลุ่มนี้ฝรั่งเศสอยู่อันดับที่หนึ่งนะครับเตะไปแล้วสามเกมยังคงไม่แพ้ใครกดไปแปดประตูส่วนกรีซอยู่อันดับที่สองครับชนะไปสองเกมนะครับเกมนี้เป็นเกมที่สามนะก็ต้องลุ้นกันดูครับยังคงโชว์ผลงานได้ดีครับสำหรับกรีซนะทั้งคู่เจอกันนะครับก็สลับกันแพ้สลับกันชนะอยู่ฝั่งละหนึ่งเกมนะครับซึ่งเป็นเกมกระชับมิตรที่ฝรั่งเศสชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนหน้านี้บอลยูโรเป็นทางด้านของกรีซครับต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสี่ นู่นเลยค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับผลงานของฝรั่งเศสก็ชนะรวดมาอยู่แล้วนะครับสิบนัดแพ้ให้กับตูนิเซียซึ่งเป็นเกมในรอบคัดเลือกฟุตบอลโลกแค่นั้นเองนะครับซึ่งไม่มีปัญหาอะไรทะลุเข้ามาในช่วงท้ายแล้วก็แพ้อาร์เจนตินาแชมป์โลกไปนะครับส่วนในรายการนี้สามนัดที่ผ่านมาเนี่ยเอาชนะทางด้านของเนเธอร์แลนด์ สี่ศูนย์ ครับชนะไอร์แลนด์ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะยิบลอสตา สามศูนย์ ไม่สามารถก้าวผ่านในเรื่องของราคาได้แค่นั้นเองนะวันนี้ต่อค่อนข้างที่จะก้ำกึ่งเหมือนกันครับสำหรับลูกครึ่งควบสองนะครับ ก็ถือว่าก็หน้าเดียวอะนะไม่อยากจะลุ้นอะไรนะครับในนัดล่าสุดเป็นทางด้านของคีแลนเอ็มบัปเป้นะครับยิงไปหนึ่งประตูลูกโทษนะเช็คลูกโทษแล้วก็โอลิเวชิลูยิงออกนำเร็วเลยครับแล้วก็เงียบกริบไปนะครับครึ่งหลังนะพักตัวหลายๆตัวครับพัก กริสมันนะครับคิงลี่โคมันชิรูนะครับส่งตัวสำรองอย่างทางด้านมัวนี่นะครับเอ็นกูกูรวมถึงอุสมาเดมเบเล่ลงไปครับโฟเฟน่านี่นะครับดิซาซีซึ่งไปลงไปในช่วงหลังแล้วก็มีโอลิโกนะครับหนึ่งประตูแค่นั้นเองนะก็ไม่ได้ที่จะหวือหวาสักเท่าไหร่นะครับเล่นเพียงพอที่จะชนะแค่นั้นเองครับสำหรับฝรั่งเศสนะฮะส่วนทางด้านของกรีซครับนัดล่าสุดนะครับเอาชนะทางด้านของไอร์แลนด์มาสองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านี้เกมกระชับมิตรเสมอลิทัวเนีย ศูนย์ศูนย์ นะฮะแล้วก็ชนะยิบลอสตามาก็ถือว่ายังคงโชว์ฟอร์มได้ดีแล้วก็ทำเงินได้ดีด้วยนะนะครับสำหรับในรายการนี้กับสองเกมที่ผ่านมานะครับยูฟ่าเนชั่นลีกก็ ชัดเจนนะครับผลงานก็ดีเนี่ยอยู่เล็กน้อยนะครับก็ถือว่ายังคงรักษามาตรฐานของทีมได้ดีนะกรีซเป็นทีมม้ามืดอยู่แล้วนะครับสำหรับใครที่ติดตามกันดูนะในการเล่นราคาลูกครึ่งว่าสองแบบนี้ฝรั่งเศสทำได้ดีนะ นะครับตอนนี้ผลงานของกรีซมันก็ดีจริงๆนะครับฝรั่งเศสจะเจอกับไอซ์แลนด์นะครับส่วนทางด้านกรีซเจอกับเนเธอร์แลนด์ครับกับอีกโน่นเลยนะครับเกือบสามเดือนนะครับไปเจอกันเดือนกันยายนนู่นเลยนะครับ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะครับ ตัวนักเตะนะครับมาคัส ตูรามกองหน้ามีการบาดเจ็บแค่นั้นเองครับ ส่วนทางด้านของกรีซมีตัวบาดเจ็บอยู่สองตัว เดี๋ยวต้องไปดูกันใครว่าจะเป็นยังไงนะครับ ทางด้านของฝรั่งเศสวันนี้อาจจะขยับตำแหน่งนิดนึงนะครับ หลังจากในนัดที่แล้วเล่น สี่ สาม สาม วันนี้จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับกองหน้าเป้าเป็นมุยนี่ครับต่ำลงมานะครับเป็นคริสมันนะครับคิงเร่โคมันเอ็มบัปเป้นะครับชูอาเมนี่รวมถึงนะครับกัมมาวินก้าด้วยตัวนี้เก่งกับมาดริดเลยนะนะแล้วก็คุนเด้ฟอร์ฟาน่าโคนาเต้นะครับมาแล้วนะฮะ เฮนเอ่อเฮอร์นันเดสนะครับผู้รักษาประตูเป็นแซมบ้านะฮะส่วนกรีซนะครับปาวิดิสนี่นะฮะ เปริดิสนะครับแล้วก็เพคคอสนะครับบากาซัสซัสนี่นะฮะเมซูรานะครับก็ถือว่าไม่น่าจะมีปัญหาใดๆของนักเตะนะครับซิมิการ์ดยืนฝั่งซ้ายอย่างแน่นอนครับนักเตะของลิเวอร์พูลนะฮะ ก็ผมคิดว่าบอลเป็นบอลหน้าเดียวอยู่แล้วนะครับฝรั่งเศสเป็นเกมทีมชาติที่รุกได้ดีนะครับก็ถ้าเอ็มบัปเป้อยู่ในตำแหน่งต่ำๆแบบนี้ผมคิดว่าก็น่าจะมีลุ้นเหมือนกันนะครับสำหรับการลากเลื้อยเข้าไปยิงนะแล้วก็กรีซมันนะครับก็ยังคงโชว์ผลงานได้ดีกับทีมชาตินะผมบอกว่าแบบนั้นนะครับดังนั้นในเกมนี้ ออกทางด้านของฝรั่งเศสอยู่หน้าเดียวอย่างแน่นอนนะครับแต่ผมพะวงว่ามันจะออยู่ที่ว่าจะได้ก้าวผ่านในเรื่องของราคาไหมแค่นั้นเองครับสำหรับหน้าของฝรั่งเศสนะนะมันพะวงอยู่นิดหน่อยนะครับแต่เกมในวันนี้เนี่ยเชื่อว่าต่อไปถึงลูกครึ่งรอบสองแบบนี้ก็ยังคงโชว์ผลงานได้ดีด้วยนะครับอาจจะต้องเก็บกินในรายการนี้อีกหนึ่งเกมแล้วกันครับสำหรับทางด้านของฝรั่งเศสราคาเนี่ยนะครับมันยังคงไม่ไหลไปเลยแน่นิ่งจริงๆดังนั้นคู่นี้นะครับผมก็ยังคงเลือกเชียร์ที่ฝรั่งเศสนะนะครับจะไปเลือกกรีซที่ค่อนข้างที่จะเป็นทีมเหนียวเหมือนกันนะครับจะสวนคืนแต่ผมมองว่าฝรั่งเศสยังไงก็คงคงได้เปรียบอยู่นะครับหนึ่งหูอาจจะมีแน่ไปลุ้นนะครับถึงสามหูเออสองหูแล้วกันนะครับไปลุ้นกินเต็มแล้วกันสำหรับคู่นี้ฟันธงที่ตาไก่นะครับฝรั่งเศสนี่วันนี้ขอก้าวผ่านในเรื่องของราคาอีกหนึ่งนัดแล้วกันนะครับสถิติยังคงมีดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับฟันธงครับ คู่ถัดไปนะครับสโลวีเนียเจอกับเดนมาร์กนะครับสโลวีเนียก็ตอนแรกโชว์ผลงานได้ดีนะแต่เพิ่งมาสะดุดเหมือนกันส่วนเดนมาร์กก็หืดๆจับอยู่แล้วนะครับวันนี้เดนมาร์กบุกมาต่อครึ่งลูกนะครับก็ถือว่าอาจจะสูสีกันเลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าราคาพูเนี่ยออกไปทางฝั่งของเดนมาร์กซะส่วนใหญ่ไปเลยนะครับสูงต่ำเบอร์ที่สองลูกครึ่งนะครับไหลลงหรือสองลูกควบดังนั้นโอกาสเฉือนกันน่าจะมีให้เห็นกันครับสำหรับในเกมนี้โอกาสเสมอเนี่ยเจาะจ่ายค่อนข้างน้อยนะครับแต่ว่าในเรื่องของความได้เปรียบเดนมาร์กก็ยังคงมีภาษีดีกว่าอยู่แล้วนะครับในรายการในกลุ่มนี้เนี่ยกลับเป็นทางด้านคาซัคสถานนะครับที่โชว์ผลงานได้โดดเด่นนะทั้งคู่เตะสามเกมทั้งหมดเลยนะครับเดนมาร์กอยู่อันดับที่สองสโลวีเนียอยู่อันดับที่สามนะครับ แล้วก็ฟินแลนด์อยู่อันดับที่สี่นะครับเป็นบอลงูกินหางกันพอสมควรนะแต่เป็นทางด้านของนอร์เทิร์นไอร์แลนด์กับซานมาริโนนะครับที่เก็บแต้มได้น้อยกว่าเพื่อนๆนะฮะซึ่งสี่ทีมแรกเนี่ยนะครับคะแนนหกคะแนนเท่ากันหมดเลยนะครับทั้งคู่เคยเจอกันอยู่หนึ่งเกมครับเป็นเกมกระชับมิตรเมื่อปี สองพันแปด นะครับเป็นทางด้านของเดนมาร์กเอาชนะไปได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับสโลวีเนียเพิ่งสะดุดแพ้ฟินแลนด์มาเหมือนกันนะครับก่อนหน้านี้เก็บทางด้านของซานมาริโนแล้วก็คาซัคสถานมาได้นะก็งูกินหางจริงๆนะครับสะดุด สองศูนย์ นะครับคู่นี้แพ้ตามราคาเลยนะครับฟินแลนด์ต่อเนี่ยก็ถือว่าชัดเจนดีเหมือนกันทั้งทั้งที่สโลวีเนียเนี่ยฟอร์มดีนะนะครับส่วนทางด้านของเดนมาร์กนะครับเอาชนะไอร์แลนด์เหนือแบบหืดจับเหมือนกันครับในนัดล่าสุดผมลองไอร์แลนด์เหนือไปด้วยนะที่เราวิเคราะห์กันใน สองสาม วันก่อนนะครับเป็นทางด้านของโอเดอร์วิลนะครับที่ยิงไปนาทีที่ สี่สิบเจ็ด ครึ่งเวลาหลังเลยนะครับนอกนั้นก็เดินเล่นกันทั้งหมดเลยค่อนข้างที่จะเน้นผลพอสมควรครับสำหรับเดนมาร์กเมื่อได้นะครับก็จะเก็บเรียบเลยก่อนหน้านี้แพ้คาซัคสถาน สามสอง นะครับแล้วก็ชนะฟินแลนด์มา สามหนึ่ง เนี่ยครับมันเป็นงูกินหางกันแบบนี้ตอนนี้เสียราคามาสองเกมติดแล้วนะครับสำหรับทางด้านของเดนมาร์กนะเกมในวันนี้ค่อนข้างมีผลเหมือนกันครับเพราะว่าทางคู่เนี่ยในรายการนี้ยังคงโชว์ผลงานได้ดีเท่าๆเพียงพอกันเลยนะครับส่วนในราคาเสมอเอ่อราคาครึ่งลูกเนี่ยทั้งคู่ก็นะครับชนะสามจากห้าเกมเหมือนกันก็ถือว่ายังคงชัดเจนดีกันอยู่ นะครับดังนั้นในแง่ของวันนี้เนี่ยผมต้องไปลุ้นดูว่าทั้งคู่ใครจะทำออกมาดีนะครับสักเท่าไหร่นะครับวันนี้สโลวีเนียฮะมาในระบบ สี่ สาม สาม อย่างแน่นอนนะครับเวอร์บิชนะครับสโตจาโนวิชแล้วก็เซสโกนะครับโรวิชนี่นะครับชินันดานะครับแชชนี่นะครับเบอร์เบอร์โกเบอร์กาโรนะครับรวมถึงคานิคิกโอ้โหคานิคิกอะไรนะครับคานิชนิชนี่นะฮะแล้วก็ไบโจนี่ครับก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ไม่ค่อยคุ้นหูกันสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับส่วนทางด้านของเดนมาร์กก็ตัวเก่งๆก็มีนะครับวอร์วินนะครับโฮรุนนะครับฮอยเบิร์กนะครับอีริกเซนตัวเก่าแล้วครับออเซนนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวหลักในเกมที่แล้วเกือบทั้งหมดเลยนะครับตัวผู้เล่นไม่มีปัญหาใดๆแน่ในเกมนี้นะครับทั้งคู่สถิติเนี่ยนะครับยังไม่ค่อยที่จะหวือหวา <laughs> ไม่ค่อยที่จะเจอกันเยอะนะครับในวันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆเหมือนกันครับสำหรับในเกมเยือนของเดนมาร์กวันนี้นะผมมองว่านะครับเนี่ยฮะ head to head บางกลุ่มมันก็เนี่ยมันเท่ากันหมดนะดังนั้นผมคิดว่าในวันนี้เนี่ยนะครับสโลเวเนียเพิ่งสะดุดพ่ายมาแล้วก็เกมนี้เนี่ยนะครับเดนมาร์กบุกมาต่ออย่างนี้ ผมกลับมองว่าเดนมาร์กก็ยังคงมีเกมรุกที่น่ากลัวกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ในแง่ของเกมรับอาจจะมีปัญหานิดนึงแล้วก็พักหลังมาเป็นบอลเน้นผลนะครับถ้ามันต่อครึ่งลูกผมคิดว่าหนึ่งเม็ดอาจจะมีให้เห็นกันสำหรับในเกมนี้อยู่แล้วนะฮะดังนั้นผมมองว่านะครับในมุมมองส่วนตัวของผมนะเดนมาร์กก็ยังคงน่าลุ้นกว่าสโลวีเนียจริงๆครับซึ่งในนัดล่าสุดสโลวีเนียทำได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเลยนะฮะแล้วก็เดนมาร์กก็ชนะมาเหมือนกันดังนั้น นะครับในแง่ของความคมเนี่ยผมคิดว่าเดนมาร์กอาจจะนะครับมีดีกว่าแล้วก็เน้นผลนะครับสกอร์สูงไม่น่าจะมีให้เห็นกันครับอาจจะเฉือนกันแค่เม็ดเดียวเท่านั้นเองครับสำหรับคู่นี้ฟันธงครับ คู่ถัดไปนะครับสวิตเซอร์แลนด์เจอกับโรมาเนียนะครับคู่นี้ก็ต้องบอกว่าหน้าของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยหน้าใหญ่กว่าอยู่แล้วนะครับซึ่งมีตัวนักเตะที่ดีกว่าอย่างชัดเจนนะครับวันนี้ไปดูกันนะครับกับราคาที่ออกมาลูกควบแบบนี้ค่อนข้างที่จะนะครับก้ำกึ่งเหมือนกันว่าสวิตเซอร์แลนด์จะชนะขาดหรือไม่นะฮะส่วนในราคาพูเนี่ยเป็นต่อประมาณ สามสี่ เท่าก็ถือว่าห้าเท่าเลยก็ว่าได้นะ นะครับห้า สามสิบห้านี่นี่ทดไปหก ห้า หกเท่าเลยก็ถือว่ายังคงได้เปรียบเยอะจริงๆครับไปลุ้นเม็ดสองเลยถ้าแบบนี้นะกับโรมาเนียที่ตอนนี้กำลังปั้นทีมใหม่เหมือนกันนะครับซึ่งพักหลังมาออกทะเลไปเยอะครับสำหรับโรมาเนียนะสูงต่ำเบอร์ที่สองลูกครึ่งนะครับสวิตเซอร์แลนด์อยู่อันดับที่หนึ่งครับในกลุ่มนี้มีเก้าแต้มนะครับยังคงไม่แพ้ใครเก็บมาสามนัดรวดนะครับส่วนโรมาเนียอยู่อันดับที่สองครับชนะสองแพ้ไปหนึ่งนะก่อนหน้านี้ก็หลังคู่ก่อนคู่หลังนี้ก็เรียงตามคะแนนลงมาก็ถือว่าทั้งคู่โชว์ผลงานได้ดีเหมือนกันครับในรายการนี้นะฮะ ทั้งคู่เคยเจอกันในปี สองพันสิบสอง แล้ว สองพันสิบหก นะครับก็กินกันไม่ค่อยลงสักเท่าไหร่นะครับส่วนเกมกระชับมิตรเนี่ยโรมาเนียเก็บไปได้เหมือนกันนะครับดังนั้นค่อนข้างที่จะแพ้ทางในเรื่องของราคาเหมือนกันนะฮะสวิตเซอร์แลนด์เพิ่งกดอันดอร่ามาสองประตูต่อหนึ่งนะครับผมกดสูงด้วยสูงในนัดนี้เนี่ยอยู่ที่สามลูกควบนะครับแต่ว่าโอ้โหกว่าจะเอาชนะได้ก็เอาล่อไปหืดจับเหมือนกันออกนำซะเร็วนะครับแต่ว่า น่าจะมีปัญหานะครับเอ็มดูนี่รวมถึงเรเมอร์ฟอยเออร์นะครับยิงไปในช่วงต้นเกมด้วยนะก็ถือว่าชัดเจนดีก็ได้แล้วยังคงโดนยิงคืนมาน่าจะพักหลังมาเหมือนกันนะครับชูบิลโชเนี่ยเปลี่ยนลงไปนะครับซากาเลียนะก็ถือว่าชัดเจนเหมือนกันครับไม่น่าจะมีปัญหาใดๆสำหรับทางด้านของสวิตอะอยู่ที่ว่าจะจะทำได้ดีไหมแค่นั้นเองนะครับสามเกมหลังไม่แพ้ใครเลยนะครับเก็บเรียบในรายการนี้ก็โชว์ผลงานได้ดีครับกินราคาไปสองเกมเสียไปหนึ่งนะส่วนทางด้านของโรมาเนียครับยังคงไม่แพ้ราคาให้กับใครเลยนะครับค่อนข้างที่จะเหนียวหนึบเหมือนกันครับหลังจากการเปลี่ยนผ่านของนักเตะนะฮะเอาชนะอันดอร่ามา สองศูนย์ ในเกมแรกครับเกมที่สองนะครับชนะเบลารุสนะครับซึ่งเป็นทีมง่ายหมดนะแล้วก็เสมอโคโซโวนะครับวันนี้มาเจอของจริงอย่างสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยนะครับก็ต้องทำงานหนักกันหน่อยครับสำหรับโรมาเนียนะฮะในการเล่นราคาแบบนี้นะครับสวิตเซอร์แลนด์ทำได้ดีเหมือนกันนะครับกินสามเกมจากห้าเกมส่วนโรมาเนียกินสองเกมจากการลงเล่นสองเกมก็ถือว่าชัดเจนดีเหมือนกันสูงต่ำนะครับทั้งคู่นะก็ถือว่าน่าสนใจครับสำหรับคู่นี้นะครับผมมองว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะสู้กันมันเหมือนกันนะครับเกรดบอลอาจจะไม่ต่างกันเยอะนะครับแล้วก็ตัวนักเตะไม่น่าจะมีปัญหาน่าจะเป็นชุดเดิมๆเลยทั้งหมดที่ลงนะครับไปเช็คดูกันหน่อยนะครับว่าใครจะลงกันบ้างนะครับการขาดอิเบโลนะครับมีปัญหาแน่นอนนะครับในแน่นของการในในแผงหน้านะครับวันนี้น่าจะส่งทางด้านของเซกิอัมดูนี่นะครับกองหน้าของทางด้านบาเซิลนี่นะครับลงสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับสำหรับสวิตเซอร์แลนด์นะแล้วก็ส่วนอื่นๆไม่น่าจะมีปัญหาใดๆนะครับสิบเอ็ดตัวจริงในนัดที่แล้วก็โชว์ผลงานได้ไม่ได้น่าเกลียดสักเท่าไหร่ นะครับวันนี้นะก็น่าจะเริ่มต้นอย่างกานิชชาก้านะครับรวมถึงริคาโดโรดริเกสแล้วก็ทางด้านของเซอร์ดานซากิลี่ด้วย นะครับก็เป็นหน้าเดิมๆอยู่แล้วนะส่วนโรมาเนียนะครับก็เปลี่ยนผ่านกันเหมือนกันนะสำหรับ นักเตะนะฮะก็อาจจะ เป็นทีมที่น้อยกว่าเดิมนะครับก็แม้ว่าทางด้านของนิโคโลซาชู อะไรสแตนชุยนะครับจะอยู่ที่นะครับทางด้านของลีกจีนนู่นเลยนะครับแต่วันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันดูว่านะครับจะทำได้ดีหรือไม่เหมือนกันนะสำหรับทางด้านของโรมาเนียนะครับผู้เล่นประตูเนี่ยนะครับหมายเลขหนึ่งเนี่ยประตูตัวหลักมีการบาดเจ็บนะครับเนี่ยฮะ first choice goalkeeper นะครับ is not our อ่า unavailable นะครับไม่น่าลงครับอาจจะเป็นประตูมือสำรองนะครับที่ลงมาในเกมนี้นะครับดังนั้นในเกมนี้เนี่ยถ้าประตูเสียหายเนี่ยผมคิดว่าสวิตเซอร์แลนด์มาดีอย่างแน่นอนนะครับน่าจะกดนะครับแต่ว่าทางด้านของโรมาเนียก็ยังคงดีนะในแง่ของการเบิกเบิกสกอร์นะครับก็คุ้นชื่อคุ้นหูกันก็ไม่ค่อยที่จะ สักเท่าไหร่นะครับมูรูตันนะครับพุสกัสแมนนี่ครับ ทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์อาจจะดูดีกว่าซะด้วยซ้ำสปอร์ตโมให้ชนะ สองศูนย์ นะครับก็ยังคงน่าลุ้นครับสำหรับสวิตเซอร์แลนด์นะฮะใครที่ลุ้นหน้าเดียวเนี่ยนะครับแต่ผมคิดว่าโรมาเนียก็พักหลังมาค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับแต่ก่อนหน้านี้อาจจะออกทะเลไปแต่ว่าการเปลี่ยนผ่านเลือดนักเตะนะครับหน้าใหม่ๆเป็นเอานักเตะเด็กมาแบบนี้ก็ค่อนข้างที่จะน่าลุ้นเหมือนกันครับสำหรับในเกมนี้นะผมคิดว่าเพดานสองลูกครึ่งเนี่ยไม่น่าจะเยอะนะครับแล้วก็เผื่อถ้าสวิตเซอร์แลนด์เล่นดีจริงๆผมคิดว่ามีทะลุสามนะครับแต่ว่าถ้าเล่นไม่ค่อยเท่าไหร่ยังโดนอันดอร่ายิงอยู่เนี่ยถือว่าไม่ไม่ปกติแล้วนะครับสำหรับแผงหลังนะผมคิดว่าโรมาเนียน่าจะกระทุ้งขึ้นมาได้อีกสักหนึ่งเม็ดนะครับดังนั้นคู่นี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะออกไปที่สกอร์สูงมากกว่าแต่ถ้าให้เลือกเชียร์จริงๆก็ยังคงเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะครับที่ไปต้องไปลุ้นเม็ดสองเม็ดสามกันนะครับดังนั้นคู่นี้ผมคิดว่าทั้งต่อทั้งสูงนะครับแต่ผมโฟกัสไปที่สกอร์สูงมากกว่าโรมาเนียอาจจะสวนมาสักหนึ่งเม็ดนะฮะสองประตูต่อหนึ่งอาจจะมีเห็นกันครับสำหรับคู่นี้นะครับผมฟันธงไปที่สกอร์สูงแล้วก็สวิตเซอร์แลนด์นะครับเลือกเชียร์แบบนี้นะครับฟันธงครับ คู่ถัดไปนะครับตุรกีเจอกับเวลนะฮะก็ถือว่า อาจจะสูสีกันเลยก็ว่าได้ครับสำหรับคู่นี้นะราคาเปิดมาตุรกีต่อครึ่งลูกนะครับเวลมาเยือนแบบนี้ก็ถือว่า เวลเนี่ยเป็นทีมที่บางนัดบางมุมก็เล่นดีนะแต่ก็ผีเข้าผีออกเหมือนกันส่วนเหมือนกับตุรกีเลยฮะเปรียบเลยค่อนข้างที่จะไม่ต่างกันเยอะสักเท่าไหร่นะครับในแง่ของราคาบางสำนักเนี่ยไหลขึ้นบางสำนักก็ไหลลงเอาครับตีกันมั่วไปเรื่อยแล้วนะฮะส่วนราคาเสมอจากแค่ สามจุดสาม ดังนั้นโอกาสนะครับเป็นไปได้ทั้งคู่เลยว่าจะยันกันอยู่นะครับในกลุ่มนี้ตุรกีเตะไปแล้วสามเกมครับเอาชนะไปได้สองเกมแพ้ไปหนึ่งเกมมีหกแต้มนะครับส่วนโครเอเชียอยู่อันดับที่สองเวลอยู่อันดับที่สามนะครับเวลเตะไปสามนัดมีชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนะครับเก็บได้สี่แต้มเท่ากับโครเอเชียเลยนะครับทั้งคู่เคยเจอกันอยู่หนึ่งเกมครับเป็นเบลสามารถคว่ำทางด้านของตุรกีได้ในปีสองพันยี่สิบเอ็ดเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ถือว่าในนัดนั้นเนี่ยนะโชว์ผลงานได้ดีเลยนะครับเป็นทางด้านของอารอนแรมซี่และก็คอนเนอร์โรเบิร์ตในนาทีที่ เก้าสิบบวกสี่นู่นเลยนะครับ ตุรกีก็ถือจับเหมือนกันครับเอาชนะลัตเวียมาได้สามประตูต่อสองแล้วผมลองลัตเวียไปด้วยนะที่เราคุยกันในในวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับก็เกือบไปเหมือนกันนะครับดูนะฮะเออนะครับเกือบจบเสมอเกือบ สองสอง นะครับเป็นทางด้านของคาเวชี่นะครับยิงไปเก้าสิบ บวกสี่นะครับโทเบอร์เก้าสิบบวกสามนะคุณดูนะฮะเออนะไม่ค่อยที่จะสู้ดีนะครับสำหรับตุรกีนะฮะโดนยิงประจำครับแผงหลังเนี่ยมีปัญหาแน่ๆนะครับผมมองว่าแบบนั้นนะครับก่อนหน้านี้แพ้โครเอเชีย สองศูนย์ แล้วก็นะครับยังโดนอาร์เมเนียยิงเนี่ยผมคิดว่า ผิดแปลกแล้วนะครับเสียราคามาสามเกมติดแล้วครับสำหรับตุรกีนะส่วนเวลนะครับก็แพ้ให้กับอาร์เมเนียมาเหมือนกันครับสี่ประตูต่อสองนะครับเป็นทางด้านของแฮร์รี่วิลสันนะครับยิงไปหนึ่งประตูแล้วกับทางด้านของเดนนี่เจมส์นะก็ยังคงวาดลวดลายได้ดีนะสำหรับเจมส์ในในสีธงทีมชาตินะครับก่อนหน้านี้นะฮะชนะลัตเวียแต่ว่าในแง่ของการทำเงินค่อนข้างที่จะผิดแปลกเหมือนกันครับสำหรับเวลนะฮะก็ทั้งคู่สูสีกันแบบนี้ก็ถือว่าน่าจะออกมานะเจอกันเป็นทางด้านของเวลทำได้ดี นะครับก็ต้องลุ้นกันดูว่าสถิติจะออกทางฝั่งไหนนะครับโอซันคาบักยังไม่ได้ลงเลยนะ <laughs> น่าจะฟิตไม่พอนะครับเนี่ยฮะตัวผู้เล่นดีๆเยอะนะครับอย่างคิฟเฟอร์มัวแฮร์รี่วิลสันเนี่ยครับเบอร์ทานจอห์นสันนี่ก็ตัวจี๊ดเลยนะฮะสำหรับเวลนะส่วนทางด้านของตุรกีเนี่ยก็ไม่ไม่โอ้โหนะครับอักซ์ตูโกกูนี่ก็เก่งนะตัวนี้นะแล้วก็ทางด้านของคันฮาโนกูด้วยนะครับค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเหมือนกันครับสำหรับเกมในในทุกนัดนะครับแต่ว่าผลงานที่ออกมาไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักสักเท่าไหร่เหมือนกันนะครับไปดูกันครับเช็คข่าวเช็คฟอร์มกันหน่อยวันนี้นะครับทางด้านของคันฮาโนกูที่ลงเก้าสิบนาทีนะครับกับแชมเปี้ยนลีกนะก็ยังคงต้องลงช่วยทีมกันอยู่นะครับสำหรับทางด้านของตุรกีนะแล้วก็ วันนี้เนี่ยนะฮะอักตูโคกูเนี่ยอาอาจจะต้องได้ ลงกันผมคิดว่าน่าจะลงเหมือนเดิมนะนะครับส่วนตัวอื่นไม่มีปัญหาอะไรนะครับทางด้านของ คิฟเฟอร์มัวนะครับโดนใบแดงไปเหรอนะที่แล้ว นะครับไวโอเลนเนี่ยคอนดักนะฮะก็ต้องลุ้นกันดูว่าเกมนี้จะลงยังไงนะครับส่วนเดวิดบรูคนะครับก็ยังคงลงมาช่วยทีมอยู่แล้วนะครับเบอร์ทานจอห์นสันนะครับสตาร์ทแน่นอนฮะในวันนี้นะก็ถือว่าตัวยังคงหวังได้เหมือนกันครับสำหรับทางด้านของเวลนะฮะก็ตุรกีก็มีโกนอกนะครับเคริกเดมารัลนะครับแล้วก็ คาดิโอกลูนะครับบา ลักชีนะครับคันฮาโนกูนี่ครับอันเดอร์กูเรอร์นะครับอัคคูโกคูน่าลงอย่างแน่นอนนะครับไม่น่าจะมีปัญหาเบอร์ทันจอห์นสันครับแดนนี่เจมส์วิลสันบรูคส์นะครับอารอนรัมซี่อัมปาดูนะครับตัวผู้เล่นเวลเนี่ยผมคิดว่าดีกว่าจริงๆนะเออถ้าเทียบเคียงกันแล้วเนี่ยเออยังคงไว้ใจได้อยู่สำหรับทางด้านของเวลนะครับดังนั้นในเกมวันนี้เนี่ย นะครับมีบางสำนักที่ไหลลงบางสำนักเบ็ดอย่างเบ็ดสามหกห้าไหลขึ้นนะครับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นเว็บใหญ่ๆไหลขึ้นส่งให้ทางด้านของตุรกีเหมือนกันนะครับดังนั้นคู่นี้ผมมองว่ายังคงเบิกสกอร์ได้ดีนะครับสำหรับทั้งคู่เลยนะยิงอุตลุดแต่ก็โดนยิงคืนเหมือนกันครับดังนั้นคู่นี้เมื่อมาเจอกันจริงๆอาจจะแค่เฉือนกันไม่ลงกันด้วย นะฮะอาจจะค่อนข้างที่จะเคร่งใส่กันนิดนึงครับสำหรับคู่นี้ด้วยกลไกของราคานะผมคิดว่าโอกาสจบสกอร์ต่ำอาจจะมีให้เห็นนะครับแล้วก็ผมยังคงเลือกไปที่เวลนะ ผมมองว่าเวลยังคงนักเตะยังคงมีภาษีดีกว่านิดนึงนะครับแล้วก็ตุรกีเนี่ยเอาแน่นอนไม่ได้เหมือนกันนะครับพอๆกับเวลอะแต่ผมคิดว่าเกมมันน่าจะออกมาสูสีกันจริงๆครับคู่นี้เวลก็น่าจะเลือกเล่นได้มากกว่านะครับกับผลเสมอที่ออกมาเหมือนกันนี่นะครับผมทำนายว่าอาจจะจบเสมอ ศูนย์ศูนย์ ก็เป็นได้นะครับแต่ว่าอาจจะเฉือนกันเม็ดเดียวก็เป็นได้สกอร์ต่ำก็น่าที่จะเทียบเคียงเหมือนกันสำหรับคู่นี้ฟันธงครับ คู่สุดท้ายนะครับอังกฤษสิงโตคำรามที่เพิ่งกดยับมาสี่ประตูต่อศูนย์นะครับวันนี้มาเจอกับมาซิโดเนียงานง่ายพอสมควรนะก็ต้องลุ้นกันต่อว่าจะเป็นยังไงนะวันนี้กลับมาเล่นในบ้านนะครับเล่นในเวมบี้นะฮะต่อไปสองลูกควบก็ถือว่าผมคิดว่าอาจจะน้อยไปนิดนึงนะ <laughs> น้อยไปจริงๆนะครับเป็นต่อเกือบสิบเท่าอ่ะนะครับต่อสองลูกกว่าแบบนี้เออผิดแปลกเหมือนกันครับสำหรับราคาที่ออกมานะผมมองว่าแบบนั้นสูงต่ำไปที่สามลูกครับไหลไปสามลูกควบนะอังกฤษเก็บเรียบครับสามชัยในนัดในทุกนัดนะครับได้แปดเสียแค่หนึ่งเองครับมีเก้าแต้มเต็มนะครับอิตาลีตามมาแล้วก็มาซิโดเนียก็ตามมาเหมือนกันนะครับทั้งคู่เคยเจอกันสี่เกมนะครับเป็นทางด้านของอังกฤษเอาชนะไปสองเกมนะครับแล้วก็เสมอสองเกมไม่ค่อยที่จะได้กินราคาสักเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ก็โดนราคาไปหมดนะครับกับเกมนี้ออกมาเนี่ยไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่ครับ ในรายการนี้นะครับอังกฤษในนัดล่าสุดกดไป สี่ศูนย์ นะครับเป็นทางด้านของเทรนต์นะฮะหวดไปก่อนเลยนะครับแฮร์รี่เคนนะครับรวมถึงคาร์ลัมวิลสันแล้วก็นะฮะเป็นการโอลิโกอยู่หนึ่งประตูนะครับเทรนต์นะครับน่าจะสมใจแหละเออนะครับดีดขึ้นมาเล่นกองกลางเอาวะนะฮะเอาวะนะอยู่ยังอยู่กับลิเวอร์พูล เออปวดหัวเหมือนกันครับสำหรับในตำแหน่งนี้พักหลังๆมานะ นะครับก็ยังคงโชว์ผลงานได้ดีครับสำหรับอังกฤษในช่วงพักหลังๆมาเนี่ยอืมนะครับฟอร์มก็เป็นที่ประจักษ์จริงๆว่ากินทุกราคาด้วยนะฮะยังคงร้อนแรงอยู่ต่อเนื่องนะครับส่วนมาซิโดเนียจะเป็นเกมเยือนเกมแรกนะครับก่อนหน้านี้ชนะมอนต้าในบ้านมา สองหนึ่ง แล้วก็นะครับแพ้ให้กับยูเครนไปในนัดล่าสุดสามประตูต่อสองก่อนหน้านี้นะครับเสมอหมู่เกาะไฟโรในเกมกระชับมิตรขั้นกลางอยู่หนึ่งเกมนะครับในเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะแล้วก็ นะครับในวันก่อนเนี่ยวันที่สิบเจ็ดที่ผ่านมาเนี่ยแพ้มานะครับก็ถือว่าไม่ค่อยสู้ดีนักสักเท่าไหร่ในแง่ของการทำเงินก็เป๋ไปเยอะเหมือนกันนะครับก็ยังคงเป็นบอลหน้าเดียวครับสำหรับในเกมนี้นะอังกฤษก็โชว์ผลงานได้ดีจริงๆนะครับก็เป็นตัวหลักตัวเดิมๆหมดเลยนะ อังกฤษ เล่นกับมาซิโดเนียเนี่ยราคาที่เปิดมาเนี่ยนะครับเป็นสองลูกครึ่งนะเล่นในบ้านวันนี้ต่อลูกครึ่งครบสองผมก็ว่าแปลกๆนะแปลกจริง อ่ามันแปลกผมคิดว่าที่จริงต่อสามลูกยังได้เลยฮะสำหรับอังกฤษอ่ะเออนะครับแต่มันต่อแค่เนี่ยครับลูกครึ่งควบสองเกมเยือนนะผมว่ามันผิดแปลกไปเหมือนกันนะครับแต่เป็นบอลหน้าเดียวอยู่แล้วนะครับภาษีดีกว่าเยอะนะครับแรดฟอร์ดเคนครับฟิลฟอร์เดนนะอาร์โนดิแคนไรเฮอร์เฮอร์นันแฮนเดอร์สันนะครับรวมถึงแฮร์รี่แม็กควายจอห์นสโตนครับคายบ็อกเกอร์ลูกชอพิกฟอร์ดนะฮะส่วนทางด้านของมาซิโดเนียนะครับเอลมัสนะครับทาคอฟสกี้นะครับตัวดังนะครับเนสโตโรสกี้นะครับอเดมี่เบอร์ทีนะครับเบอร์รี รวมถึงนะครับเอสโคสกี้โอ้โหชื่อสกี้สกี้ยากมาเลยครับอลิสกี้ นะครับเซคอฟฮะก็ดิมัสเอ่อดิมิสทรีนะครับสกี้นี่นะผมว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับโดนใบแดงเป็นหนึ่งตัวนะสำหรับทั้งคู่แบบนี้ อ่าคู่นี้ผมคิดว่าราคามันออกมามันน้อยจริงๆอ่ะนะครับผิดแปลกไปเหมือนกันครับสำหรับราคาที่ออกมาต่อสามลูกยังได้เลยอังกฤษนะครับ แต่ต่อแค่สองลูกควบแบบนี้มันก็ก้ำกึ่งอยู่นะ นะครับเออกลัวมันแค่เฉือนนะแต่ว่าบอลมันก็ตรงคงเป็นบอลหน้าเดียวอยู่แล้วนะครับแต่ผมติดใจในเรื่องของราคาแค่นั้นเอง นะครับสองลูกควบนะครับผมคิดว่าสาม สองลูกครึ่งควบสามก็ยังคงน่าดูมากกว่านะครับยังคงเสี่ยงอยู่ที่หนึ่งลูกนะฮะเอออีกเม็ดเดียวยิงเพิ่มอีกเม็ดเดียวแต่คู่นี้นะครับผมมองว่าในแง่ของราคามันอาจจะต่ำติ่งไปนิดนึงนะครับดังนั้นผมมองว่ามาซิโดเนียนะครับอาจจะต่อกรได้ดีในเรื่องของราคาด้วยนะฮะดังนั้นคู่นี้ผมคิดว่ามาซิโดเนียเนี่ยก็แพ้ไม่เยอะนะครับก็ไม่ค่อยขาดสักเท่าไหร่ดังนั้นคู่นี้ผมเชื่อว่านะครับ มาซิโดเนียต้องทำผลงานได้ดีแล้วแหละนะครับแล้วก็ฟันธงไว้ด้วยว่าไม่แพ้เกินราคาแน่นอนครับราคาค่อนข้างจะต่ำไปนิดนึงนะครับอย่างมากผมคิดว่ากินหูอาจจะมีให้เห็นกันครับสำหรับในเกมนี้ถ้าไหลไปสองลูกครึ่งเนี่ยก็ยังคงน่าลองมากกว่านะครับฟันธงครับสำหรับบอลรองคู่นี้นะฮะห้าตัวชัวร์แน่วันนี้นะครับฝรั่งเศสนะฮะรวมถึงเดนมาร์กกับสโลเวเนียเนี่ยผม นะครับเมื่อกี้อย่างไปอยู่เดนมาร์กเหมือนกันนะนะครับสูงครับสวิตเซอร์แลนด์ครับตุรกีเล่นเวลนะครับแล้วก็สกอร์ต่ำด้วยแล้วก็ทางด้านของอังกฤษเนี่ยผมไปที่มาซิโดเนียนะครับห้าตัวชัวร์แน่หวังว่าจะถูกอกถูกใจทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณมากทุกคนที่ยังคงติดตามกันนะครับทั้งหมดภายในคลิปเป็นเพียงทัศนคติส่วนตัวของผมนะครับใครที่ชื่นชอบหรืออยากติติงตรงไหนสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยและหวังว่าทุกท่านทุกคนนะครับจะถูกอกถูกใจแล้วก็นะครับไทย เข้าไปเล่นกันให้ถูกด้วยนะครับถูกคู่รับรองมีชัยอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีแล้วก็มีชัยกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับผม